เริ่มแล้วสองโมง อันนี้เราจะพาท่านมาเที่ยวที่ เขาเรียกว่าขึ้นเรือซาน ซาน ซานซี
ซีทราน
ซีซานฟูรี่ครับวันนี้ท่านผู้ชม ตอนนี้เราขึ้นมาบนเรือ ลำเรือแล้ว กำลังจะออกตอนนี้ครับอันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมา ดูบรรยากาศที่รอบๆอ่าของ บนเรือว่ารอบๆเนี่ย ท้องทะเลความสวยงาม ของเกาะสมุยของเรา นะครับดูกันมารอบๆเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่เรือออกไปแล้วหนึ่งลำ ตอนนี้ เราตามมาดูกันรอบๆครับบรรยากาศ
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
รอบๆเกาะสมุย
ในนามของบริษัทซีทรานเฟอร์รี่จำกัด
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เราจะขึ้น
ยินดีต้อนรับท่านในเส้นทางหน้าทอนเกาะสมุย
ขึ้นไปบนเกาะสมุยครับท่านผู้ชมครับนี่
สู่ดอนสักสุราษฎร์ธานี
ฝั่งนี้จะเกาะสมุย ตอนนี้เรายังอยู่บนเรือครับ
เรือซีทรานเฟอร์รี่จะใช้เวลาในการเดินทางหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
อ่าคลิปนี้ลุงพงศ์ก็ขอ ขอบคุณช่างภาพก็คือน้องอิงอิงครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
และเพื่อสุขภาพของส่วนรวม กรุณางดสูบบุหรี่ภายในห้องพักผู้โดยสาร หาก